สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้ผมมีเคล็ดลับดีๆ จะมาแนะนำ วันนี้เราจะมาคุยกันว่า refresh rate นะครับ กับ FPS หรือ Frame per Second มีความแตกต่างกันยังไงนะครับ refresh rate กับ FPS ถ้าทั่วๆไปเพื่อนๆบางท่านอาจจะคิดว่ามันคือตัวเดียวกัน แต่จริงๆมันจะเป็นคนละเรื่องเลยนะครับ การทำงานเนี่ยจะคนละแบบเลยนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ ตัว FPS หรือที่เราเรียกว่า frame per second นะครับ frame per second นะครับ คือจำนวนภาพที่คอมหรือวิดีโอหรืออุปกรณ์ต่างๆ ส่งไปยังจอแสดงผลทุกวินาทีนะครับ นี่คือนิยามของ FPS นะครับ Frame per second ตัวที่สอง refresh rate นะครับ refresh rate คือความเร็วที่จอแสดงผลสามารถแสดงเฟรมเหล่านั้นได้จริงนะครับ แปลแบบง่ายๆนะครับ FPS ส่งส่งภาพนะครับ ไปที่หน้าจอนะครับ ตัว refresh rate เองเนี่ยก็จะแสดงภาพออกมา เพราะฉะนั้นสองขบวนการนี้คนละเรื่องนะครับ แต่ว่าทำงานร่วมกันนะครับทำงานร่วมกัน ความสมดุลระหว่าง refresh rate กับ FPS นี่ต้องสมดุลกันนะครับ ถึงจะทำงานได้ดีนะครับ โอเคเรามาดูกันว่า เราจะดูค่า refresh rate ได้ยังไงนะครับ จะดูค่า refresh rate ได้ยังไง เริ่มต้นนะครับ เพื่อนๆมาที่การตั้งค่า มาที่การตั้งค่านะครับ เจอการตั้งค่าปุ๊บ เพื่อนๆแตะเข้าไป พอแตะไปปุ๊บ แตะไปปุ๊บ เดี๋ยวนะครับ แตะไปปุ๊บ เพื่อนๆไปหาคำว่า ทางเลือกผู้พัฒนาอยู่ด้านล่างนะครับ ทางเลือกพัฒนาเนี่ยมันถูกซ่อนไว้อยู่ วิธีการเปิดเนี่ยผมได้แนะนำไปบ้างแล้วนะครับ พอเจอทางเลือกผู้พัฒนาเพื่อนๆแตะไป แตะไปปุ๊บ เพื่อนๆไปหาคำว่า refresh rate นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะอยู่ที่ในหัวข้อธงคุณสมบัตินะครับ พอเจอ refresh rate นะครับ แสดงอัตรา refresh rate นะครับ ด้านหลังมีปุ่มเพื่อนๆแตะไป พอแตะปุ๊บ ด้านบนนะครับ ด้านบนมันก็จะมีตัวเลขขึ้นมานะครับ คือบางทีก็จะอาจจะเป็น หกสิบ หรือ เก้าสิบ ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆไป set set ว่า refresh rate เนี่ยเป็นเท่าไหร่ แต่โดยทั่วไปแล้วนะครับ บางเครื่องบางเครื่องนะครับ ในโหมดผู้พัฒนาเนี่ย มันจะมีปุ่มที่เราสามารถที่จะปรับ refresh rate จาก หกสิบ เป็น เก้าสิบ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้นะครับ ลองสังเกตดูดีๆนะครับ มันจะอยู่อยู่ใกล้ๆกับแสดงอัตรา refresh แต่ของผมเนี่ยมันไม่มีนะครับ ในโหมดผู้พัฒนาไม่มีนะครับ โอเค นี่คือวิธีการดูค่า refresh rate นะครับ ต่อมา ต่อมา ต่อมาเพื่อนๆมาหาคำว่า จอภาพนะครับ ทุกยี่ห้อเนี่ยมันจะอยู่อยู่ในโหมดพัฒนาผู้พัฒนาหรือจอภาพนะครับ เพื่อนๆเจอคำว่าจอภาพนะครับ เจอคำว่าจอภาพตามลูกศรเลยนะครับ เพื่อนๆแตะไป พอแตะไปปุ๊บ เพื่อนๆไปหาคำว่า การเคลื่อนไหวที่ลื่นไหลนะครับ ตามลูกศรเลย ของผมซัมซุงเนี่ยมันจะใช้คำว่าการเคลื่อนไหวที่ลื่นไหลนะครับ พอเจอปุ๊บ เจอปุ๊บ เพื่อนๆแตะไปตามลูกศร ด้านล่างเนี่ยนะครับ มันจะมีอยู่สอง สองปุ่ม ปุ่มแรก คือมาตรฐาน มาตรฐานนี่คือ refresh rate ที่ หกสิบ เฮิรตซ์นะครับ ของผมเนี่ยสามารถปรับขึ้นไปเป็น เก้าสิบ เฮิรตซ์ก็คือด้านบนนะครับ ตามลูกศรเลยนะครับ คือปรับได้เป็น เก้าสิบ ปรับได้เป็น เก้าสิบ เอ่อส่วนของเพื่อนๆเนี่ยอาจจะมีการปรับได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ หรืออาจจะมากกว่านั้น อันนี้ขึ้นอยู่กับยี่ห้อและเครื่องนะครับ ลองหาดู ส่วนใหญ่มันจะอยู่ที่จอภาพนะครับ นี่คือวิธีที่สอง วิธีที่สองที่เราจะดูว่า เอ่อ refresh rate เราเนี่ย มันจะเซตยังไงนะครับ มันจะเซตยังไง แล้วมันจะอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าในโหมดผู้พัฒนาเนี่ย มันจะโชว์ขึ้นมาให้ดูเลยนะครับ มีปุ่มโชว์มาให้ดูเลยว่าเอ่อตอนนี้ refresh rate เราประมาณเท่าไหร่นะครับ นอกจากการใช้โหมดผู้พัฒนานะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือเพื่อนๆมาที่ Play Store นะครับ มันจะมีบางแอปที่สามารถช่วยให้เราเอ่อสามารถดู refresh rate ได้นะครับ เจอคำว่า Play Store แตะเข้าไปนะครับ ด้านบนมันจะมีคำว่าค้นหานะครับ เพื่อนๆพิมพ์คำว่า Display Display Checker นะครับ Display Checker ตามลูกศรเลยนะครับ พอแตะเข้าไปปุ๊บ เพื่อนๆไปหาคำว่า อ่ะ ไปหาแอปที่ชื่อว่า Display Checker with Real Time Display Checker with Real Time นะครับ ตามลูกศรเลยนะครับ เจอปุ๊บ แตะเข้าไป พอแตะเข้าไปปุ๊บ ด้านขวาของผมเนี่ย สีน้ำเงินนะครับ ก็จะมีคำว่าติดตั้ง แต่ของผมเนี่ยติดตั้งเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะมีคำว่าเปิดนะครับ อันนี้ผมจะไม่ดาวน์โหลดให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมเปิดเข้าไปเลยนะครับ เปิดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะมีปุ่มมากมายนะครับ มีปุ่มมากมาย เพื่อนๆมาดูคำว่า Show Real Time Refresh Rate นะครับ มีปุ่มแตะปุ่มเปิดนะครับ พอแตะปุ่มปุ่มเปิดปุ๊บ มันจะมีว่าเอ่อ top bottom left center right คือตัวนี้เนี่ย ถ้าเราอยากจะให้ตัวเลขเนี่ยมันอยู่ตรงกลาง เพื่อนๆดูด้านบนตามลูกศรเลยนะครับ พอแตะตรงกลางปุ๊บมันจะขึ้นมาเลยนะครับ ตามลูกศรเลยนะครับ จะเห็นตัวเลข หกสิบ เฮิรตซ์ บางทีก็ขยับเป็น เก้าสิบ นะครับ ตัวอักษรนี่ปรับได้ ปรับขนาดได้นะครับ เอาตัวใหญ่หน่อย มา เก้าสิบ เก้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ โอเค วิธีนี้ก็เป็นวิธีการที่เราจะสามารถดูได้ว่า refresh rate เราเนี่ย ขณะปัจจุบันเลย ไม่ว่าเราจะเล่นเกม ไม่ว่าเราจะดูทีวี หรือ YouTube อะไรก็ตามแต่นะครับ มันก็จะขึ้นตัวเลขมาให้เราดูนะครับ นี่เป็นรายละเอียดของ refresh rate นะครับ มาดู มาดู FPS นะครับ FPS นี่คือ frame per second frame per second เอ่อ อันนี้ต้องอาศัยแอปนะครับ อาศัยแอปของของทาง Play Store หรือไม่ก็ต้องใช้ เอ พี เค แต่วันนี้ผมจะขอแนะนำในส่วนของ เอ พี เค นะครับ ตัวที่ผมโหลดมาเนี่ย ผมโหลดมาจากเว็บไซต์ที่เรียกว่า เอ พี เค Pure นะครับ เอ พี เค Pure อันนี้เราสามารถจะเข้าไปในโคมหรืออะไรก็ได้นะครับ ก็จะมี เอ พี เค Pure ตามลูกศรเลยนะครับ พอแตะเข้าไปปุ๊บ แตะไปปุ๊บ เพื่อนๆไปพิมพ์คำว่า FPS meter นะครับ ตามลูกศรเลยนะครับ FPS meter พอ search ไปเนี่ย มันจะมีคำว่า real time display FPS meter นะครับ ตามลูกศรเลยนะครับ ตามลูกศรเลยนะครับ เอ่อตัวนี้ผมโหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวผมพาไปดู FPS meter ตามลูกศรเลยนะครับ FPS display อ่ะแตะเข้าไป เหมือนกันนะครับ วิธีการก็ไม่ไม่ยาก วิธีการก็ไม่ยากไม่มีอะไรมากนะครับ มันมีปุ่มที่เรียกว่า real time display FPS นะครับ แตะเปิดนะครับ แตะเปิดปุ๊บ เราก็ ตอนนี้ขยับตัวอักษรหน่อยนะครับ ให้มันตัวโตขึ้น เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็นง่ายขึ้น ด้านบนเลยนะครับ ตัวลูกศรก็คือ เก้าสิบ FPS ถ้ามีคำว่า FPS ตามหลังก็คือตัว frame per second แต่ถ้าเกิดเป็น refresh rate จะมีคำว่า หกสิบ Hz นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอยู่หน้ากลางๆหน่อยอ่ะความแตกต่างของมันเนี่ยเพื่อนๆคงพอจะทราบแล้วนะครับ แล้วก็วิธีการที่เราจะดูว่า refresh rate เราเท่าไหร่นะครับ ก็มีในโหมดผู้พัฒนามาดาวน์โหลดแอปที่ Play Store ส่วน FPS นี่คือเราต้องใช้แอปนะครับ ในตัวเครื่องเนี่ยส่วนใหญ่จะมีในเกม ซึ่งเดี๋ยวผมจะแนะนำในคลิปต่อไปนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เสียเวลามากเกินไปนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก แต่ว่าค่าสองค่าเนี่ยมันควรจะใกล้เคียงกันนะครับ ถ้ามันไม่สมดุลกันเนี่ยมันจะมีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอหรือหรือการดูอะไรของเราเนี่ย แต่มาตรฐานจริงๆเนี่ย refresh rate จะต้องอยู่ประมาณสัก หกสิบ Hz นะครับ ส่วน เอ่อ FPS เนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณ หกสิบ คือทั้งสองค่าควรจะใกล้เคียงกันอย่ามากเกินไปหรือแตกต่างกันมากเกินไปนะครับ โอเคครับ หวังว่าวันนี้เพื่อนๆคงทราบวิธีที่จะดูว่า refresh rate เราจะดูยังไง FPS เราจะดูยังไงเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดียามเช้านะครับ